และช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศที่หาดพัทยากันบ้างนะคะ MONO29 พัทยาเคานต์ดาวน์ 2025 คืนแรกค่ะ มอบโชคเงินสด 20,000 บาท 10 รางวัลให้กับผู้ร่วมงานนะคะ ดีใจกันสนั่นเวทีเลย และเตรียมลุ้นกันต่ออีก 10 รางวัลในคืนนี้ ขณะที่บรรยากาศร้านค้าก็คึกคักทีเดียวนะคะ นักท่องเที่ยวมาเลือกชิมช็อปกัน ก็ทำให้เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ค่ะ พาไปดูกันหน่อยนะคะ บรรยากาศงาน MONO29 พัทยาเคานต์ดาวน์ 2025 ในช่วงค่ำคืนแรกนะคะ บรรยากาศเนี่ยคึกคักทีเดียวนะคะ มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ มาร่วมงานกันเต็มพื้นที่ชายหาดค่ะ และมีกิจกรรมสำคัญที่ทุกคนตั้งตารอก็คือ การแจกเงินสดรางวัลละ 20,000 บาท แจก 10 รางวัลนะคะ ให้กับผู้โชคดีที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน peepshare ซึ่งจับรางวัลกันสดๆบนเวทีเลยค่ะ ฟังเพลงอยู่ดีๆ พอถึงเวลาจับอ้าวได้เงินหมื่นกลับบ้านด้วย โดยมีคุณหทัยทิพย์หมัดจุ้ยผู้อำนวยการธุรกิจดูหนังออนไลน์ บริษัทโมโนสตรีมมิ่งจำกัดเป็นผู้มอบรางวัล และร่วมแสดงความยินดีกับผู้โชคดีค่ะ คุณนรเศรษฐ์แซ่เฮงหนึ่งในผู้โชคดีที่ได้รางวัลเงิน 20,000 บาท บอกเลยว่าตื่นเต้นและตกใจมากนะคะ ทันทีที่ได้ยินพิธีกรประกาศเลขของตนเอง ก็ตั้งใจจะนำเงินรางวัลที่ได้ไปเที่ยวต่อในช่วงปีใหม่ค่ะส่วนคุณพิชยาภาพินไทยสงฆ์บอกว่า ตอนที่ลงทะเบียนในแอป peepshare ก็ไม่ได้คาดหวังจะได้รางวัลนะคะพอประกาศออกมาอุ๊ยเป็นเลขของเราตกใจมากค่ะ บอกเลยว่าจะนำเงินรางวัลแบ่งให้กับเพื่อนๆ และนำกลับไปมอบให้คุณยายค่ะ ลองไปฟังเสียงของผู้โชคดีกันค่ะ
ตื่นเต้นมากครับ แล้วก็ตกใจ ตอนแรกก็เห็นคนหน้าได้ผมก็ดูเลข อ่ะ เราก็ได้เหมือนกัน พอสุดท้ายพอดีครับ
ตอนที่เขาบอกให้โหลดแอปแล้วลุ้นรางวัลตอนแรกตอนนั้นหวังมีหวังในใจลึกๆไหม
ลึกๆตอนมาตอนแรกที่เปิดเนี่ยมาก็อ่ะมันมีเลขให้ลุ้นด้วย ก็หวังอยู่ครับ ก็พอประกาศก็นั่งลุ้นอยู่เหมือนกัน
ครับผม
ส่งโชคดีส่งท้ายปีมากค่ะ
ตัววันนี้มูอะไรมาหรือเปล่าก่อนเข้ามา
ไม่ได้มูค่ะไม่ได้มูเลยก็ขอบคุณทางโมโนเมืองพัทยามากนะคะ ที่จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาค่ะทำให้ได้ผู้โชคดีหลาย ๆ คนด้วยค่ะ
เนี่ยนะคะไม่ได้คาดหวังแต่ว่าโอ้โหเงินหล่นทับเลยเอาในงาน MONO29 พัทยาเคานต์ดาวน์ 2025 นะคะก็ยังมีการคัดสรรร้านค้าหลากหลายเมนูมากกว่า 600 ร้านค้าค่ะมาให้นักท่องเที่ยวได้เลือกชิมช็อปกันอย่างคึกคักนะคะทีมข่าวได้พูดคุยกับบรรดาร้านค้าอย่างร้านอาหารปิ้งย่างไข่ทรงเครื่องบอกว่าวันแรกโอ้ยคนค่อนข้างเยอะนะคะปีนี้ก็ไม่ใช่ปีแรกที่มาขายแต่มา3 ปีแล้วบรรยากาศยังสนุกคึกครื้นเหมือนเดิมขณะที่ร้านชาไทยบอกมาขาย2 ปีแล้วปีนี้ค่อนข้างคึกคักนะคะแล้วก็พื้นที่จัดงานจัดระเบียบได้ดีกว่าปีก่อนไม่มีแผงร้านค้าที่เกินพื้นที่กันฟังเพิ่มเติมจากแม่ค้าในพื้นที่ค่ะ
คนคึกคักดีครับ แล้วก็จัดงานได้เป็นระเบียบครับ เรียบร้อย คนก็รถไม่ติดด้วยครับ จัดระบบได้ดีมากกว่าทุกๆ ปีครับ ดีขึ้นเรื่อยๆทุกปีครับ2 ปีแล้วครับ
ปีนี้กับปีที่แล้วเทียบกัน
ปีนี้อาจจะ ระบบดีกว่าครับ แต่คนยังอาจจะกลับบ้านกลับอะไรเยอะด้วยครับ
ด้านนายปรเมศงามพิเชษนายกเมืองพัทยาบอกว่าเมืองพัทยาเปิดพื้นที่ให้ประชาชนเข้ามาขายสินค้าฟรีนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายก็ทำให้เกิดการจับจ่ายกระตุ้นเศรษฐกิจไปจนถึงระดับรากหญ้าสำหรับคืนวันนี้นะคะเรายังคงมีกิจกรรมแจกเงินรางวัล 20,000 บาทอีก 10 รางวัลนะคะจะแจกช่วงเวลาประมาณ 4 ทุ่มตรงนะคะดังนั้นใครที่สนใจไปร่วมงานเนี่ยอย่าลืมโหลดแอปพลิเคชัน peepshare แล้วลงทะเบียนลุ้นโชคใหญ่ส่งท้ายปีในงาน MONO29 พัทยาเคานต์ดาวน์ 2025 กันนะคะ